อาร์เซนอลเสริมทัพ สาม ดีลใหญ่นะครับ อาจทะลุ สองร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่ทำไมพวกเขาไม่กลัวกฎ Financial Fair Play คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกคนใน Channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat หัวข้อวันนี้จะคุยเรื่อง Financial Fair Play ของ Arsenal กันหน่อย Declan Rice Kai Havertz Jurrien Timber โหทำไมไม่กลัวเรื่องกฎการเงินเลยวันนี้ผม research ข้อมูลมาให้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี้เลยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆหลานๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้นะครับ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection แล้วก็สมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับ หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาสรุปกันหน่อยว่าดีลขาเข้าของ อาร์เซนอล จนถึงตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้างนะครับ เอา Declan Rice ก่อนละกันนะครับเดวิดออนสตีน tier หนึ่งจาก Athletic ยู เค ก็ยืนยันไปตั้งแต่ สอง วันที่แล้วนะครับว่า อาร์เซนอล บรรลุข้อตกลงคว้าตัว Declan Rice กองกลางของเวสต์แฮมแล้ว ค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ครับ แบ่งเป็นเงินต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แล้วก็ add-on ห้า ล้านปอนด์ซึ่งหนนี้เวสต์แฮมไม่รับไม่ได้แล้วครับ เป็นข้อเสนอที่ดีกว่าของแมนซิตี้ซิตี้ไม่สู้ต่อแล้ว แล้วก็จะทำให้เดแคลน ไรซ์กลายเป็นนักเตะอังกฤษ ค่าตัวแพงที่สุดนะครับ ทำลายสถิติเก่าของแจ็คกิลิช หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ไปได้ไรซ์เนี่ยจะเป็นดีลที่สองต่อจากไคฮาแวร์ตซ์นะครับที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ค่าตัวเงินต้น หกสิบ ล้านปอนด์ add-on ห้า ล้านปอนด์รวมเป็น หกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งไอความเก่งของเดแคลน ไรซ์เป็นยังไงไคฮาแวร์ตซ์ไปเล่นตำแหน่งไหนผมเคยทำคลิปไปแล้ว ไปดูย้อนหลังกันในช่องนี้ได้เลยนะครับ ประเด็นก็คือตอนแรกก็นึกว่า สอง ดีลเนี้ยรวมกันประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์น่าจะต้องจบแต่ไม่จบครับกำลังจะได้คนนี้ด้วยครับยูเลียนทิมเบอร์ของ Ajax นั่นเอง คนนี้เป็นกองหลังนะครับ เอาไปเติมขุมกำลังเชิงลึกให้แน่น ตำแหน่งจะคล้ายเบนไวท์ครับ ก็คือเล่นแบ็คขวาก็ได้ เล่นเซนเตอร์ก็ได้ น่าจะมีของประมาณนึงครับ เพราะว่าโดนทีมใหญ่ตามจีบมาหลายปีแล้วนะครับ เกี่ยวกับค่าตัวเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับบอกว่า สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ล้านยูโร ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ สามสิบแปดจุดเจ็ด ถึง สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ ผมเอาค่ากลางแล้วกัน ตีกลมๆสัก สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งโอกาสได้ตัวก็ถือว่าสูง เพราะว่าโรมาโน่บอกว่ากำลังเจรจาขั้นสุดท้ายอยู่ แล้วก็ถ้าได้มาเนี่ย จะทำให้ขาเข้ารวมของอาร์เซนอลเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สองร้อยสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่โอ้ก็สูงเหมือนกัน แต่เหมือนที่ผมบอกไปทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ได้กลัว Financial Fair Play ขนาดนั้น ถ้ากลัวก็คงไม่เสริมขนาดนี้ถูกไหมครับ ผมต้องอธิบายเรื่อง Financial Fair Play ให้แฟนอาร์เซนอลหรือแฟนทีมไหนก็ตามที่เข้ามาชมฟังก่อนนะครับว่า เวลาเซ็นสัญญาเนี่ยไอ้เงินขาเข้าหรือว่าเงินขาซื้อนักเตะเนี่ยพวกนี้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ว่าอาร์เซนอลซื้อสองร้อยสิบล้านปอนด์แล้วเอาลงรายจ่ายสองร้อยสิบล้านปอนด์ทันทีตามหลักของ Financial Fair Play ก็คืออ่าค่าตัวเท่าไหร่นะครับเอาสัญญาที่เซ็นไปหารซึ่งตอนนี้ตามกฎล่าสุดของ ยูเอฟ่า เขาให้เซ็นได้ไม่เกินห้าปีนะครับก็พยายามเลี่ยงวิธีแบบเชลซีที่เซ็น เจ็ดแปด ปีอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นไค ฮาแวร์ตซ์เนี่ยซื้อมาหกสิบห้าล้านปอนด์แต่เอาจริงๆเนี่ยเงินต้นมันคือหกสิบล้านปอนด์เพราะฉะนั้นพอเอาหกสิบไปหารห้าเท่ากับว่าลงบัญชีฮาแวร์ตซ์จริงๆปีละสิบสองล้านปอนด์นะครับเดคแคลน ไรซ์ก็เหมือนกันเงินต้นจริงๆมันคือหนึ่งร้อยกลมๆก่อนนะครับลงบัญชีห้าปีเท่ากับปีละยี่สิบล้านปอนด์ยูเลียนทิมเบอร์ถ้าได้จริงๆนะครับค่าตัวประมาณสี่สิบล้านปอนด์เซ็นห้าปีก็ลงบัญชีปีละแปดล้านปอนด์เท่ากับว่าไอ้ที่ซื้อสามดีลสองร้อยสิบล้านปอนด์เนี่ย พอลงบัญชีจริงๆเนี่ยมันคือปีละ ยี่ปีละยี่สิบบวกสิบสองบวกแปดเท่ากับสี่สิบล้านปอนด์นี่คือตัวเลขที่ต้องลงจริงๆนะครับเซ็นสองร้อยสิบแต่ลงต่อปี ปีละสี่สิบล้านปอนด์จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดห้าปีจากนี้แต่ตัวเลขเนี้ยคือเฉพาะแข้งใหม่นะสี่สิบล้านพอลงบัญชีจริงเดี๋ยวมันต้องไปรวมกับพวกตลาดเก่าก่อนหน้านี้ด้วยพวกเชซุสซินเชนโกอะไรพวกนี้ต่อมีอะไรอีกเพียบซึ่งตัวเลขล่าสุดเนี่ยยังไม่มีการออกมานะครับว่าของฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบไปอาร์เซนอลลงบัญชีพวกนี้ปีละกี่ล้านปอนด์ยังไม่มีตัวเลขสรุปแต่ถ้าอ้างอิงข้อมูลจาก Swiss Ramble อันนี้เป็น tier หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการเงินเขาบอกว่าตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ก็คือสองปีก่อนหน้านี้อาร์เซนอลจ่ายค่าตรงนี้เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือการ amortization การตัดจำหน่ายเนี่ย รวมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขล่าสุดที่เพิ่งจบไปฤดูกาลล่าสุดมันอาจจะมีการลดจากนี้เพราะว่าอาร์เซนอลปล่อยพวกแบนเลโนมาเตโอเกวนดูซี่อะไรพวกนี้ไปแต่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาจากการเซ็นฟาบิโอวิเอรากาเบรียลเชซุสซินเชนโกจอร์จินโยเลอันโดทรอสซาพวกนี้คิดว่าน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเล็กน้อยแล้วก็พอรวมแก๊งใหม่อีกสี่สิบไปอ่ะตัวเลขนี้มันก็จะพุ่งเหมือนกันแต่อย่าลืมว่า ไอ้พวกภาระพวกนี้มันสามารถแก้ไขได้จากการขายนักเตะบางคนออกไปสมมติคุณขายคนนู้นคนนี้ไปการลงบัญชีต่อปีมันก็น้อยลงถูกไหมครับทีนี้ครับอ่ะเข้าใจเวลาซื้อนักเตะไปแล้วว่าให้เอาบัญชีไปหารด้วยค่าตัวแต่เวลาขายล่ะ เวลาขายนักเตะเขานับยังไง เวลาขายเนี่ยมันจะต่างกับขาซื้อถ้าเป็นเด็กปั้น นั่นหมายความว่าคุณไม่มีต้นทุนตอนซื้อมาคุณขายได้เท่าไหร่นับเป็นกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือบางคนไม่ใช่เด็กปั้นแต่อยู่กับทีมมานานมากนานจนแบบค่าตัวจ่ายครบหมดแล้วอันนี้ก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอยู่ไม่นานจะเอาค่าตัวที่ขายไปลบกับมูลค่าปัจจุบันตามบัญชีนั่นคือตัวเลขที่สโมสรจะได้รับผมยกตัวอย่างให้ กรานิตชาก้าคนนี้อาร์เซนอลซื้อมาเนี่ยอยู่กับทีมมาเจ็ดปีนั่นหมายความว่าไอ้ค่าตัวที่จ่ายอะไรพวกนี้ในการลงบัญชีต่อปีต่อปีมันหมดไปนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้านับจริงๆมูลค่าทางบัญชีปัจจุบันของกรานิตชาก้าคุณจะนับเป็นศูนย์ก็ได้ ดังนั้นเวลาอาร์เซนอลขายได้เท่าไหร่สมมุตินะสมมุติขายให้ทีมในเยอรมันได้สักสิบห้าล้านปอนด์เมื่อมูลค่าปัจจุบันมันคือศูนย์ถ้าเกิดคุณขายได้สิบห้าเอาสิบห้าลบศูนย์นั่นหมายความว่ากำไรเข้าอาร์เซนอลเน้นๆสิบห้าล้านปอนด์ทันทีเลยนะครับส่วนโทมัสปาเตอาร์เซนอลเซ็นมาสัญญาสี่บวกหนึ่งรวมเป็นห้าปีค่าตัวประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์เท่ากับว่าที่ผ่านมาอาร์เซนอลลงบัญชีปาเตเนี่ยปีละเก้า เก้า เก้า เก้าเป็นเวลาห้าปีแต่ตอนนี้เล่นไปสามฤดูกาลนะครับ ทุกฤดูกาลมูลค่าของนักเตะคนนั้นจะลดลงไปตามค่าการลงทะเบียนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดดูว่าซื้อมาสี่สิบห้าปาเตเล่นไปหนึ่งปีมูลค่าลดไปเก้าผ่านไปสองปีลดไปอีกเก้าผ่านไปสามปีลดไปอีกเก้าเล่นมาสามปีกับอาร์เซนอลมูลค่าบัญชีตอนนี้ของปาเตอยู่ที่สิบแปดล้านปอนด์เพราะฉะนั้นถ้าขายได้แพงกว่าสิบแปดล้านปอนด์คือกำไร เช่นอ่ะสมมุตินะ ถ้าขายปาเต ให้ทีมจากซาอุผมสมมุตินะครับสักสี่สิบล้านปอนด์ถ้าขายได้ rate เนี้ยคุณก็เอาสี่สิบไปลบสิบแปดกำไรสโมสรยี่สิบสองล้านปอนด์นี่คือความแตกต่างของเวลาคุณไปซื้อกับคุณขายนะครับทางสื่อดัง The Athletic ยู เค เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าแก๊งขายออกของ Arsenal เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรานิตชาก้าโทมัสปาเตคีแรนเทียนี่หรือฟาโรรินบาโลกุลเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมันอาจจะรวมหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้เลยแล้วก็อย่างบาโลกุลเนี่ยดูทรงแล้วกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเพราะว่าก็เป็นดาวรุ่งของสโมสรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันจะสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้ด้วยเกี่ยวกับ Financial Fair Play ทีนี้ครับไอ้เรื่องของ Financial Fair Play รอดไม่รอดมันวัดกันยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้ว่า กฎของ Financial Fair Play มีทั้งของ Premier League แล้วก็มีทั้งของ ยูเอฟ่า ด้วยของ Premier League กฎก็คือขาดทุนสามปีห้ามเกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แต่ส่วนใหญ่เกินกันหมดแล้วเขาจะไปลดจากพวกอ่ะค่าใช้จ่ายทีมเยาวชนค่าใช้จ่ายทีมหญิงเงินการกุศล รวมถึงช่วงก่อนนั้นที่มีโควิดด้วยอารมณ์ลดหย่อนภาษีนะครับถ้าตัวเลขไม่น่าเกลียดเกินไปก็จะโดนลงโทษยากหน่อยแต่ที่เสี่ยงตอนนี้ก็จะมีเอเวอร์ตันกับเชลซีของผมที่กำลังเสี่ยงกำลังลุ้นอยู่นะครับส่วนของ ยูเอฟ่า เนี่ยเขาเริ่มใช้กฎใหม่กรอบเวลาสามปีเหมือนกันแต่วิธีการคิดไม่เหมือนกันของ ยูฟ่า ก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ค่าลงทะเบียนนักเตะต่อปีเท่าไหร่ ของอาร์เซนอลเหมือนที่ผมบอกตัวเลขมันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมครับก็คือค่าตัวเลขเนี้ยเอาไปบวกกับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ค่าลงทะเบียนบวกค่าเหนื่อยห้ามเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่สโมสรหามา และจากนั้นในฤดูกาลถัดไปจะยากขึ้นเพราะว่าจากตอนแรกห้ามเกิน เก้าสิบ มันจะเหลือห้ามเกิน แปดสิบ และถัดไปอีกจาก แปดสิบ จะลดลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกฎ Financial Fair Play อันใหม่ของทาง ยูเอฟ่า เพราะฉะนั้น ก็ต้องต้องต้องค่อยๆปรับตัวกันไปแต่ละสโมสรนะครับทีนี้ครับเราต้องมาเช็คเรื่องของเงินของ Arsenal หน่อยสิว่าเฮ้ยรายได้เท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับเราต้องมาเช็คกันหน่อยนะครับผมจะบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันปกติ Arsenal เป็นทีมที่ คุมเพดานค่าเหนื่อยดีมากนะครับคือถ้าเกิดนับตัวเลขของตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็คือสองซีซั่นที่แล้วตัวเลขค่าเหนื่อยเนี่ย จ่ายปีหนึ่ง สองร้อยสิบสอง ล้านปอนด์นะครับถือว่าน้อยมากนะครับเพราะคุณดูแมนยูสามแปดสี่ซิตี้สามห้าสี่เชลซีสามสามสามลิเวอร์พูลสามหนึ่งสี่อาร์เซนอลสองร้อยสิบสองเรียกว่าสี่ทีมบนเนี่ยมากกว่าอาร์เซนอลหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยมากกว่าอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อยสองล้านปอนด์ก็จะเห็นเลยว่าค่าเหนื่อยนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เยอะ นะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ส่วนสำคัญเลยที่ทำให้อาร์เซนอลจ่ายค่าเหนื่อยเยอะไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะรายได้ก็ไม่เยอะด้วยนะครับรายได้ของสโมสรเนี่ยทำไมถึงไม่เยอะหลักๆเลยคือไม่ได้เล่น UCL มาหลายปีอันนี้สำคัญมากๆทำให้รายได้ของอาร์เซนอลตอนจบรอบวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันยี่สิบสองรายได้อาร์เซนอลอยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าล้านปอนด์ซึ่งเทียบกับเชลซีสี่ร้อยสามสิบห้าลิเวอร์พูลสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดแมนยูห้าแปดสามซิตี้หกหนึ่งสามรายได้นี้มีอะไรบ้างรายได้นี้มาจาก match day นะครับ match day ขายตั๋วนะครับเรื่องของขายของเวลามีบอลการแข่งขันอย่างที่สองคือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับอย่างที่สามคือ commercial นะครับพวกสปอนเซอร์อะไรต่างๆพวกนี้แบรนด์ต่างๆพวกนี้เบ็ดเสร็จรวมกันแล้วสามอย่างเนี้ยของ Arsenal อยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าล้านปอนด์นะครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้ Arsenal จ่ายค่าเหนื่อยแพงๆเหมือนทีมอื่นไม่ได้เพราะรายได้ถ้าดูนะ Arsenal รายได้เป็นอันดับห้าของพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นถ้า Arsenal รายได้อันดับห้าของพรีเมียร์ลีกคุณไปจ่ายค่าเหนื่อยเป็นอันดับสองอันดับสามมันเกิน มันล้นแน่ครับโดน Financial Fair Play แน่เพราะฉะนั้นเมื่อรายได้คุณอยู่อันดับห้า Arsenal ก็จ่ายค่าเหนื่อยประมาณอันดับห้าของพรีเมียร์ลีกนะครับรายได้ไม่เยอะค่าเหนื่อยมันจะไปเยอะเวอร์ๆมันก็ไม่ได้นะครับซึ่งข้อมูลยังบอกด้วยครับจาก Swiss Ramble กราฟิกที่ Petr Boat เอามาเนี่ยก็คืออ่าไอ้สามร้อยหกสิบเก้าล้านปอนด์ต่อปีของ Arsenal เนี่ยจริงๆเนี่ยรายได้หลักๆของ Arsenal มาจาก Emirates Stadium ก็คือสนาม Emirates อย่างแรกคือค่าตั๋วแพงแต่คนดูเยอะนะจ่ายแพงแต่คนก็ยังดูสองคือถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยจำนวนคนดูต่อเกม Arsenal เป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกนะครับรองแค่แมนยูทีมเดียวเพราะว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดจุได้ เจ็ดหมื่น ที่นั่งเพราะฉะนั้น อาร์เซนอลจะได้รายได้จากตรงนี้เยอะ แต่เชิง commercial ไม่ได้เยอะ แล้วก็ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไม่ได้เยอะ เพราะว่าไม่ได้เล่น UCL มาหลายปีนะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมทำไมถึงจ่ายค่าเหนื่อยได้ไม่เยอะ แล้วก็รายได้อาร์เซนอลเอาจริงๆเนี่ยมากกว่าสเปอร์ เก้า ล้านปอนด์เองนะ ถือว่าห่างกันนิดเดียว ทีนี้ครับ คนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ รายได้สโมสรดูไม่สูง แต่ทำไมซื้อได้อะสองร้อยสิบ ล้านปอนด์ แถมค่าเหนื่อยบางคนได้เพิ่มด้วยนะ มาร์ติเนลลี่ต่อสัญญา บูกาโยซาก้าต่อสัญญารับหลักแสน เอ้ยทำไมทำได้ รายได้มันเท่านี้ แต่ซื้อเยอะมาก ค่าเหนื่อยนักเตะก็ให้เพิ่มขึ้น ง่ายๆครับ เพราะฤดูกาลหน้า อาร์เซนอลจะมีเงินมากขึ้น แค่นั้นเลย ให้คิดแบบง่ายๆ ตอนไม่ได้ไปเล่น UCL จะไปจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเยอะได้ยังไง แล้วสัดส่วนค่าเหนื่อยผมจะบอกแบบนี้ คนจะคิดว่าค่าตัวมันคืออันดับหนึ่ง จริงๆค่าตัวมันก็จ่าย แต่สัดส่วนในการจ่ายต่อปีลงบัญชีต่อปีจริงๆค่าเหนื่อยมันมากกว่าการลงบัญชีค่าตัวเนี่ยเกือบเกือบสองเท่า เพราะฉะนั้นค่าเหนื่อยเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามไม่ได้ แต่ปีหน้าอย่าลืมครับ ฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าทำผลงานดีอ่ะสมมตินะ เข้าถึงรอบน็อกเอาท์อ่ะยิ่งถ้าเกิดเข้ารอบลึกๆได้ยิ่งดี ในลีกจบ top four ต่อบอลถ้วยในประเทศอย่าปลิววายเกินไป ถ้าทำได้แบบนั้นน่ะรายได้ปีหน้าอาร์เซนอลมันจะไม่ใช่สามร้อยกว่าๆแล้วครับ มันจะเป็นสี่ร้อยกว่าล้านปอนด์เลย เพราะว่าเอาแค่ยูฟ่าอย่างเดียวแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเดียวเงินที่อาร์เซนอลจะทำได้ถ้าไปถึงรอบน็อกเอาท์นะ แปดสิบเก้าสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำ ถ้าผลงานดีๆร้อยบวกได้ด้วย แล้วพอรายได้มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอ่ะผมตีกลมๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์พอเพิ่มขึ้นมา แน่นอนว่าอาร์เซนอลสามารถเพิ่มเพดานค่าเหนื่อยได้ เผลอๆไม่ได้มีแค่ซาก้ามาติเนลลี่ด้วยบางคนอาจจะมี add-on ถ้าได้ไปเล่น UCL ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อรายได้สูงขึ้น เพดานค่าเหนื่อยอาร์เซนอลก็เพิ่มขึ้นได้ ไอที่ลงบัญชีนักเตะต่อปีแต่ก่อนปีละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคุณใส่เพิ่มไปอีกประมาณสี่สิบเนี่ย ใส่เพิ่มเข้าไปเผลอๆลงบัญชีต่อปีหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทำได้เพราะอะไร เพราะรายได้สโมสรอาร์เซนอลจะมากยิ่งขึ้น ให้คิดง่ายๆ ค่าลงบัญชีนักเตะบวกค่าเหนื่อย อย่าให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่สโมสรหาได้ สมมติอาร์เซนอลทำเงินฤดูกาลหน้าได้ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ค่าตัวบวกค่าเหนื่อยคือคุณก็อย่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ร้อยห้า ล้านปอนด์จากตัวเลข สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไปจัดการนั่นเองครับอันนี้ว่าจะโยกย้ายจะขายใครบ้างยังไงเพื่อให้ตัวเลขมันไม่เกินแล้วก็ไม่ผิดกฎ สรุปนะครับ สรุปไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลเรื่อง Financial Fair Play นะครับ เพราะค่าค่าเหนื่อยเพิ่มแต่รายได้ก็เพิ่ม เช็คดูตามกฎแล้วน่าจะผ่านได้ไม่ยาก แต่โจทย์ก็คืออาร์เซนอลปีหน้าห้ามหลุด top four นะครับ เพราะถ้าหลุด top four เนี่ย รายได้มันจะหายไปเป็นร้อยล้าน แต่พอรายได้หารเนี่ยหายไปแล้วเนี่ย ค่าเหนื่อยนักเตะมันเพิ่มขึ้นมาแล้วไง ของซาก้าของมาร์ติเนลลี่ของวิลเลียมซาลิบา พวกเนี้ยมันไม่ได้ลดกลับไปเป็นหลักหมื่นปอนด์นะ มันขึ้นมาเป็นหลักแสนปอนด์แล้ว แล้วก็พวกค่าตัวฮาแวร์ตซ์เดแคลน ไรซ์ยูเลียนทิมเบอร์ก็ยังต้องลงบัญชีเพิ่มไปอีกปีละ สี่สิบ สี่สิบ ไปเรื่อยๆ ห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปีหน้าหลุด top four เหนื่อยแน่นอนครับ เพราะว่ารายได้ลด แต่ค่าลงบัญชีเพิ่มขึ้น เพดานค่าเหนื่อยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอาร์เซนอลยังรักษามาตรฐานได้ คือจริงๆ ไม่ต้องถึงขั้นเป็นแชมป์ก็ได้นะ แต่ถ้ายังติด top four ได้อยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ปีที่ผ่านมาได้รองแชมป์และเกือบได้แชมป์ด้วย ถ้าปีหน้าก็ยังติด top four ได้อีก คิดว่า Financial Fair Play ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์ที่ Petr Boat ไปรวบรวมข้อมูลมาฝากให้อย่างเน้นๆเลยนะครับ ก่อนจากไปนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ ขอบคุณที่มาลงสปอนเซอร์ช่อง Petr Boat ด้วยสามารถมาลงกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ชอบไหมคอนเทนต์ละเอียดแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องคนคลั่งบอล by Petr Boat ด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย